สวัสดีค่ะ Babyyboooo นะคะ วันนี้ก็มีซีซั่นใหม่เข้ามาแล้วนะคะทุกคน อย่าลืมออนไลน์และเข้าไปเล่นซีซั่นใหม่กันนะคะ ก็หวังว่าทุกคนจะมีไฟอยู่ตลอดทั้งซีซั่นนี้นะคะ รวมถึงตัวเราเองด้วยเช่นกันนะคะ ก็ไปเริ่มกันเลยค่ะ มาถึงก็บินไปอย่างห้องใหม่ ของซีซั่นนี้นะคะ บ้านหลังใหม่ มีคนแอบแซวด้วยว่าเป็น Season of IKEA คือเราก็จะได้แต่งนู่นแต่งนี่แล้วก็มีเฟอร์นิเจอร์ใหม่ๆเข้ามาเยอะมาก โอเค ไปรับ quest กันเลยค่ะ อันนี้ก็เป็น quest ง่ายๆเนาะที่เราจะช่วยพี่เขาเนี่ยเลือกเฟอร์นิเจอร์กันนิดหน่อย โอเค ชิ้นแรกก็เลือกพรมนะคะ เราเลือกเป็นอันตรงกลางเพราะว่ากลมๆน่ารักดี ต่อมาก็เป็นโซฟานะคะ แล้วก็อันสุดท้ายเป็นโต๊ะค่ะ ดูเหมือนว่ายังจะไม่ครบนะคะ ก็วิ่งไปหาเพื่อรับอันสุดท้ายเนาะ กดรับเก้าอี้ฟรีนะคะ แล้วก็ไปแต่งกันต่อ อันนี้เราก็เลือกเป็นอันด้านข้าง คอมพลีทแล้วก็ ตัดเข้า cutscene นะคะ แล้วเดี๋ยวก็ไปส่ง quest กันเลยค่ะ เราก็ได้แต่หวังว่าตัวเองจะมีไฟเล่นตลอดทั้งซีซั่นนี้ แล้วก็ ต้องขอบอกไว้ก่อนนะคะว่าเราเป็นสายฟรีนะคะ หวังว่าเราจะเก็บไอเทมครบทุกตัว ที่ฟรี มีความเหมือนอีเกียจริงด้วย จบเคสแล้วนะคะ อันนี้เราก็แอบเข้าไปดูตรงที่วางโชว์เฟอร์นิเจอร์ไว้นะคะ เตรียมจนกันได้เลยค่ะทุกคน <laughs> เยอะมาก คือถ้าขาดเล่นไปสักวันนี้อาจจะเก็บไม่ครบก็ได้นะเนี่ย อันนี้ก็มีให้ share space ด้วย แล้วก็วิ่งวนดูไปนิดหน่อย ก็ยังไงก็อย่าลืมไปออนไลน์แล้วก็เข้าไปเล่นกันนะคะ สวัสดีค่ะ